มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนนะอาหารเที่ยงทอดปลากระดี่ทอดปลาทอดปลา <c oughs> ตำมะคุ้งสมตำสมตำผักกับผักแก้มเมาข้าวเหนียวแซ่บๆมาเนี่อือกินคั่กใส่ผิวปลาอย่างนี้ปลากระเดื่ปลากระเดื่ตรงนี้กินป๊ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเสร็จเสร็เนี่ยตัวนี้นัวหวานตัวนี้เปรี้ยวนัวเปรี้ยวตัวนี้เอามักสองแบบจะทิปคำยิ่งใหญ่ได้ปะเนี่ยไว้ไว้ไว้ฮ็ดอือตัวจัาขัท ปลาสิดปลาสลิดเพื่นเนาะปลาปลาสดตัวนี้เนาะปลาสลิดต่างหากเนาะพอแล้วหัวแล้วเลยปลาสลิดนั่นยังสุปลาสลิดสามเจมบกรอบอีขนาดนั่เอาเลยพอแล้วกลิ่นในบนนี้กินหอา่าไห่แล้ว้เ่าวะต้ใจเราตอั้งขาคอเราพักกรอบบีกแซ่บนีบนี่นี่ เ้านหวานผมนกินปสชมกันก่อน้นหวานเอมอันนี้เน่ยกินสมกันครับมันจะหมดตีจะหมตีหวานหนานเขาเหนียวจะมาเยวหวานขอมาปสชมกันมืนพอดีเลยมันหอมองลวเยี้เลยโอ้ในญี่เจ้าพักเจ้าพนักงนหวานนี่